ทองบินเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆที่ได้โพสต์เอาไว้แล้วนะคะ ทั้งเพจ Zenith Academy แล้วก็เพจ Trader Jibb ว่า FOMC คืนนี้ตีหนึ่งเนี่ยจะทำให้ทองบิน เนื่องจากจิ๊บคิดเอาไว้อยู่แล้วว่าจะมีการคงการปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยที่ 0.75 ซึ่งก่อนนั้นเนี่ยราคาที่มีการลงมาว่าจะเป็นทองคำหรือว่าสกุลเงินที่มีลงท้ายว่า US ดอลลาร์มีการเทขายลงมาก็เนื่องจากว่าคาดการณ์ว่าโอกาสที่จะปรับเพิ่ม 1% น่ะมีสูง เนื่องจากช่วงเวลานั้นนะคะ ตัวเลขอัตราเงินเฟ้อสูงกับบวมเป่งมาก ก็ทำให้เกิดการคาดการณ์ว่าจะมีการปรับเพิ่ม 1% แต่ทีนี้ทำไมจิ๊บถึงคาดการณ์แบบนี้ วันนี้จิ๊บก็เลยเอาเทคนิคดีๆ มาให้เพื่อนๆ เป็นความรู้นะคะ จิ๊บเชื่อนะคะว่า trader หลายๆคนส่วนใหญ่เราก็จะสามารถวิเคราะห์ด้วยเทคนิคได้อยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ส่วนเวลาที่มันเกิด FOMC หรือว่าการประกาศตัวเลข Non-Farm เอ๊ะ เราทำไมรู้สึกเหมือนลุ้นหวยทุกทีเลย เหงื่อออกมือนอนไม่หลับวนลุ้นตลอดเวลา เอ๊ะแล้วเรามีวิธีอะไรได้บ้างล่ะที่เราสามารถวิเคราะห์ความคิดของสถาบันความคิดของธนาคารกลางได้ ซึ่งจิ๊บจะมาอธิบายในคลิปนี้ค่ะ อย่างแรกนะคะ 1. คุณต้องรู้ก่อนว่าตอนนี้ธนาคารกลางกังวลในเรื่องอะไร ซึ่งจิ๊บเคยได้อ่านคำพูดของคุณลุงพาเวลนะคะ เขาก็พูดเหมือนว่าเขาว่ามีความกังวลอยู่เหมือนกันว่าการที่จะปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ย ครั้งต่อๆไปจะต้องคำนึงถึงยอดการสั่งซื้อบ้านในสหรัฐด้วยทีนี้จิ๊บรู้แล้วว่าธนาคารมีความกังวลเรื่องนี้อันดับที่แรกนะคะ ทีนี้เวลาที่เราดูติดตามข่าวใน Forex Factory ใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่เราก็จะดูข่าวที่เป็นแบบข่าวกล่องแดง อันไหนที่เป็นข่าวกล่องเหลืองเราก็จะไม่สนใจ ซึ่งข่าวนี้ต่างหากที่มีผลต่อการตัดสินใจ FOMC ในครั้งหน้า ซึ่งจิ๊บก็จับตามมาตลอดเลยก็คือยอดการสั่งซื้อบ้านนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาจิ๊บดูก็แล้วว่ายอดการสั่งซื้อบ้านเนี่ยลดลง ตัวเลขติดลบตลอดถ้าเกิดยอดการสั่งซื้อบ้านลดลงแบบนี้ ก็มีโอกาสนะที่การปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยจะเป็นไปได้ยาก แต่ทีนี้ก็ต้องมาดูส่วนประกอบด้วย อย่างที่3ที่จิ๊บดูนะคะที่คาดการณ์ว่ายังไงครั้งนี้ไม่ปรับเพิ่ม 1% แน่นอน ก็อันเนื่องจากว่าตอนที่เขากังวลว่าเฟดเนี่ยจะปรับเพิ่ม 1% เนื่องจากว่าตอนนั้นนะคะ ราคาน้ำมันสูงมากๆ ซึ่งราคาน้ำมันเป็นตัวต้นเหตุของการเกิดเงินเฟ้อครั้งนี้เลยนะคะก็มันเริ่มตั้งแต่การมีสงครามที่ทำให้ตัวราคาน้ำมันเนี่ยมีการผลักดันขึ้นมาพอน้ำมันเนี่ยมีการผลักดันขึ้น มันก็ส่งสะท้อนให้ราคาสินค้าทุกอย่างสูงขึ้นทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าขนส่งที่เพิ่มขึ้น พอค่าขนส่งเพิ่มขึ้นก็ผลักดันให้ตัวสินค้านั้นเพิ่มขึ้น พอสินค้าการผลิตเพิ่มขึ้นทุกอย่างคือค่าใช้จ่ายคือเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวเลยเช่นกัน ทีนี้จากวันนั้นที่มีการคาดการณ์ว่าจะปรับเพิ่ม 1% แต่ณวันนี้เราก็จะได้เห็นแล้ว เพราะว่าราคาหน้าปั๊มที่เราเติมกันอยู่ลดลงด้วยเช่นกัน ดังนั้นก็ตลาดราคาน้ำมันโลกเนี่ยคือร่วงลงจากเวลานั้นทำให้สะท้อนเห็นว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วว่าราคาน้ำมันเพื่อมันลงปุ๊บมันก็สามารถชะลอเงินเฟ้อได้ ถึงแม้ว่าตัวเลขของเงินเฟ้อจะยังสูงอยู่ แต่ว่าการที่จะชะลอเงินเฟ้อมันก็อาจจะเกิดขึ้นในครั้งหน้าหรือครั้งต่อๆไปก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นด้วยปัจจัย 3 อย่างนี้นะคะ ก็เลยทำให้จิ๊บคาดการณ์ว่าเฟดยังคงการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.75 เท่าเดิม ไม่ได้ขึ้นไปเป็นที่ 1% อย่างที่ตลาดเคยคาดการณ์ไว้ก่อนหน้านี้นะคะ และนี่ก็เป็นเทคนิคที่จิ๊บเอามาวิเคราะห์ แต่ว่าใครอะรู้สึกว่าอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับการแกะรอยเจ้าคอร์ส MST หรือ The Master Swing Trade ซึ่งคอร์สนี้นะคะจะเป็นหลักสูตรการแกะรอยเจ้า จะทำให้คุณรู้จักราคาที่สถาบันเข้าซื้อ แล้วก็ทำให้คุณรู้ว่าเจ้านะคิดยังไงสถาบันคิดยังไงทำให้คุณเทรดแบบสบายใจ แค่ไม้เดียวเมื่อคืนเนี่ยก็สามารถทำกำไรได้แล้ว ซึ่งหลักสูตรนี้นะคะอยู่ในคอร์สเต็มของคอร์ส Zenith Master Trader แต่ถ้าหากว่าใครอยากจะเรียนเฉพาะเทคนิคนี้เทคนิคเดียว เรามีคอร์สย่อยในราคาถูกสบายๆจับต้องได้ ที่คุณสามารถเรียนรู้เฉพาะเทคนิคเดียวเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ซึ่งความรู้นี้นะคะต้องบอกเลยว่าเป็นความรู้ที่สุดยอดมากๆ และได้รับการตอบรับที่ดีมากๆนะคะ ใครสนใจสอบถามที่แอดมินที่ inbox เพจได้เลยค่ะ